รั็รองได้เด็กมาพเทกสาคลณเยอะไรครับลูกอ้าวสยามเมืองยิ้มโ้ก็เลยเอาความสุขมาส่งมารวมกับป้าป้าแดกแกวป้าเด็กบองแกวเช้หนายจะซื้อร้านเมียบอลมาเลยนใย้ไงฟังคนเดกของแกมพี่ก็ไปซื้อมันก็ไปเมามาตั้งหลายกลุ่ม What do you say คนต้องหนักมาก ไปเอาไเอี่ยวตอนใหม่มาบุ๊ชิปชิปไอเดียดีที่สดเลยโอ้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  นในราคาชีวิตเนี้อพารนึงว่าได้รเบได้ร่วยกันเพียงแต่ว่าเพ็นงใส่ชีวิตในเมืองนอกในนี้ความสุขค่ะว้าวคุณนพันรลองไหมฮัลองจนไม่แต้กระงจากรถบริการเพราะไม่หนาวเขาบานกับบค่ารค่ะ ไปคลิปคนเดียวลองเพลงหน่ซีนาที่แล้วเอาตคลิปลองเพลงโต้แต่เอเาสามเพลง่าไอ่ยเโอ้โอ้ึงนี่เสียงฉันเพ่แต่จอดดีใจเนาะไม่แตกที่ a l l That can't get through. Is there really no change to start once again? Still loving you. No, oh, it's Mega dots. There studio. you go. <laughs> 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 oh, play yeah, you can you keep me out. Next, a อีหน่อยว่าได้ออกข้างนอกค่ะแต่ว่าไม่นด้แดดออกแม่มื้อื่นฝนกับิตกกับมื้อ่นเขาม่ไกลนักลอกอย่ากวนแม่ลูกเดี๋ยวแม่ไม่เห็นนุนเราว่าแต่จอดราเป็นยังคือแฮปปี้ไม่ บันที่สิศวดิไอโคยูนมเบอร์มาทางนี้มันจะใสนี่ลูกไส้เพิรนะคะเด้อไอไลท์ันเป็นกาลูกไส้เพิดคือลูกสองคนค่ะ not like that you're only a i I got way more I don't care I'm waiting to get the Legos to make the trailer First, no, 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 no. I, I love no, no. to tell you I'm going to order the LEGOs oh, it literally says this summer Look come over here now bini Oh we're some back make sure we <laughs> you know, you know, be I will be back I'm love you again I said it's coming this summer Cristiano got you guys yeah what's worst catch Take a long okay. time, okay? No, so like, you need know, to buy uh. five views for three three oh. And the reason why I've only gotten one video <laughs> is <laughs>